เกิดอะไรขึ้นเมื่อพ่อนายกกลับมาเชียงใหม่เชียงรายบ้านเกิดของตัวเอง คิดว่าการปราศรัยให้โน่นให้นี่แล้วประชาชนเขาจะลืมเรื่องราวในอดีตหรือ ผลสำรวจของนิด้าโพลบอกชัดๆว่า 37% ของคนเชียงใหม่ไม่เอาเพื่อไทย เพราะว่ายังไงก็ไม่เลือกอยู่แล้ว ส่วนอีก 23% ยอมใจอ่อน แต่ถามจริง เปลี่ยนใจเพราะคำปราศัย หรือว่าเพราะการให้ความหวังลมๆแล้งๆ เชียงรายก็ไม่ต่างบอก 33% ไม่สน เพราะยังไงก็ไม่เลือกเพื่อไทย เอ หรือพรรคนี้คิดว่าพูดไม่กี่ประโยคแล้วลบล้างภาพเก่าๆได้หมด การตบัดสัตว์ต่างๆ พูดกันตรงๆนะ การปราศัยที่คนรุ่นใหม่บอกว่าสายน้ำไม่ไหลย้อนกลับ นี่แหละอาจเป็นคำตอบว่ามันเปลี่ยนไปแล้วครับนาย คนเขาไม่ได้ตัดสินใจจากคำพูดสวยหรูบนเวที แต่เขาดูที่นโยบาย ดูที่ความจริงใจ และที่สำคัญดูที่ผลงานไม่ใช่ชื่อพรรคใหญ่ สุดท้ายจะสายน้ำไหลกลับหรือลมปากไร้น้ำหนัก อยู่ที่ประชาชนจะเลือกเอง คิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกโครงการสลัดเน่า